ครับในวันนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่ภายในซอยเขาหมอนนะครับ หรือซอยวัดทุ่มโป่งนะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปพบกับครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะครับ ซึ่งเป็นคุณยายและก็ได้อาศัยอยู่กับหลานนะครับ ห้าคนภายในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งข้างวัดทุ่มโป่งนะครับ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้นับได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีความยากลำบากนะครับ ไม่มีบ้านอาศัยอยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ จึงต้องมาอาศัยโรงเรียนร้างเป็นที่พักพิงและเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งผมเองนั้นจะลงพื้นที่ตรวจสอบความเป็นอยู่ของพวกเขานะครับ เพื่อที่จะหาวิธีหรือหาทางช่วยเหลือ ให้พวกเขามีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นไปจากเดิมนะครับ หลังจากนี้จะพาทุกท่านไปพบกับครอบครัวของพวกเขานะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไงและอยู่ที่ไหนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นโรงวัดทุ่มโป่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับครอบครัวของพวกเขานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับ ว่าโรงเรียนร้างนั้นอยู่บริเวณไหนนะฮะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อืมน่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ขวามือนี่หรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนร้างนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนร้างที่พวกเขาอาศัยอยู่นะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูกันนะครับ ว่าว่าใช่ที่นี่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกันดารแล้วก็น่ากลัวอยู่นะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรกลับรถ กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
น่าจะเป็นที่นี่นะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ของโรงเรียนร้างแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตึกที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ น่าจะเป็นจุดที่เด็กๆอาศัยอยู่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูกันนะครับเอาละครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูครอบครัวของเด็กทั้งห้านะครับ ว่าอยู่กันที่บริเวณไหนนะครับดูห้องนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีนะครับ เป็นห้องเรียนร้างนะครับ ก็ค่อนข้างมีความอัตคัดน่ากลัวนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้เจอจานแล้วนะฮะ เจอจานเจออะไรละมีใครอยู่ไหมครับนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เจอครกส้มตำนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ หนู หนู
ครับ
สวัสดีลูก
ครับ
อ้าว เปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
หนูอยู่กับใครอะครับ
ยายเขาอยู่นู่นครับ
ยายอยู่ไหน
อยู่นู่นครับอีกอีกอีกบ้านครับ
หนูเปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อาเชื่อป๊อปนะ
ครับ
อาไปมาดูพวกหนูว่าอยู่กันยังไงครับเนี่ย อัน อันนี้หนูอยู่กันที่นี่เหรอลูก
ครับ
ครับ
อืม ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอครับ
ปิดเทอมแล้วครับ
อ๋อปิดเทอมแล้ว
ครับ
โอ้โห หนูอยู่กันยังไงอะลูก อืม
อยู่กับ พ่อกับเอ้ยอยู่กับแม่อยู่กับยายแล้วก็อยู่กับ
แล้วแม่แล้วพ่อกับยายเป็นพ่อกับยายพ่อกับแม่ไปไหนลูก
พ่อไปจันทร์ส่วนแม่ไปนั่นครับไปทำงาน
อ๋อหนูก็อยู่กันอย่างเงี้ยเหรอลูก
แล้วยายก็ป่วย ครับ
ครับ แล้วหนูไม่กลัวงูกัดเหรอลูก กลัวไหม
ไม่ค่อยกลัว
ไม่ค่อยกลัว <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กเรียนหนังสือป่ะลูก
เรียนครับ
ครับ โอ้หนูอยู่กันอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวป๊อปจะหาคนมาช่วยหนูนะลูกนะ อืมนี่นะครับก็เป็น พื้นที่ที่พวกเขาอยู่กันนะครับเป็นโรงเรียนร้างนะครับ คุณยายครับคุณยายอยู่กับหลานที่นี่มานานยังครับ
ประมาณหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
หกเจ็ดปีเลยเหรอครับ
ค่ะ
ที่นี่เดิมทีเป็นอะไรอะครับ
ที่เดิมที่เดิมเป็นโรงเรียนโรงเรียนของโรงเรียนบ้านหนองหญ้า
ที่นี่คือโรงครับ
ทีนี้ ค่ะมันเป็นโรงเรียนร้างมันไม่มีเด็กเรียนเขาก็เลยยุบไปอยู่กิโลห้า
ครับ ครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้าน คนก่อนน่ะเขาสงสารว่ามีเด็กเยอะ
ครับ
แกก็เลยขอเข้ามาอยู่เขาก็เลยให้มาอยู่ค่ะ หกสิบ
อยู่มากี่ปีแล้วครับป้า
เขาก็หกหกเจ็ดปีค่ะ
หกหกเจ็ดปีเนาะแล้วแล้วชีวิตความเป็นอยู่อยู่กันยังไงคุณ
ค่ะ ก็ก็ก็อยู่ก็ก็อยู่กันตามตามสภาพค่ะ
คุณยายทำงานอะไรครับ
ที่แรกก็ทำงานอยู่ที่หาดนางรัน
ครับ
ที่ป่วยพอป่วยแล้วก็เลยอยู่บ้านเฉยๆมาดูแลหลาน แม่ก็ทำงานคนเดียว
ครับ แล้วแล้วหลานเนี่ยเรียนที่ไหนกันนะครับ
เรียนที่วัดเขาคันธมาศ
ไปเรียนนู่นเลยเหรอครับ
ค่ะ
อืม
ก็เอามอเตอร์ไซค์คนพี่เป็นคนพ่วงพ่วงน้องไปประมาณสองเที่ยว
ครับ
ค่ะพ่วงคือทีละสองคนค่ะพาน้องไปเรียน
อ๋อ ก็คือเรียนอยู่วัดเขาคันธมาศกัน
ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะเพราะพวกนี้มันเรียนมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับ ในเมื่อคุณยายมีหลานเยอะขนาดนี้แล้วเอาเงินไหนมาเลี้ยงกันนะครับ
ก็แม่เขาทำงานก็อาหารวัดค่ะ
อาหารวัด
ค่ะ
วัดทุ่งโป่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็อาหารวัดมีเด็กวัดอยู่คนหนึ่ง
อืม ครับ
ก็เช้าขึ้นมา แต่วันพระก็จะไม่ค่อยได้หน่อยเพราะว่าวันพระมันไม่ค่อยมีคนแต่วันธรรมดาเขาก็จะใส่
ครับ อืม ก็คืออยู่มาหกเจ็ดปีนะคือกินข้าววัดใช่ไหมครับ
ค่าข้าวอะ
แล้วตอนนี้คุณยายป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นมะเร็งค่ะ
เป็นมะเร็งอะไรครับ ขออนุญาตถามได้ไหม
มะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอด
ค่ะ
ก็ต้องรักษาอยู่ไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ก็ไม่ทำค่ะก็ก็วันไหนวันไหนไปหาหมอก็คนนี้ก็อยู่เขาเองได้
ครับ
ค่ะแต่ว่าวันไหนยายอยู่กับเขายายก็จะดูแลเขาอย่างนี้เลย
อือฮึ ครับ
ค่ะ
อืม แล้ว แล้วคุณยายครับ แล้วน้องๆพวกนี้เขามีปัญหาไหมครับกับการ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะไม่มี
ก็มีเข้าวัดเนาะมีเรียน
ค่าก็กินข้าววัดก็ส่วนมากก็จะแบบเขาก็อยากกินของแปลกหน่อยเพราะเขาก็มีนะคะ
อือฮึครับ
ถ้าอยากได้แบบพวกของเล่นอยากได้แบบอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามีคนมาบริจาคมาเยอะมากเลย
อ๋อครับ
ว่ามีเยอะเยอะมากเลยเล่น
มีอะไรที่คุณยายอยากได้ไหมครับ ถ้าผมช่วยได้เดี๋ยวผมจะได้ไปดูว่าความจำเป็นนะครับ
อ๋อ
ที่เรียกว่าความจำเป็นต่อชีวิตนะครับ
มันจะเป็นต่อชีวิตก็พวกอาหารแห้งอะไรแบบนี้
อาหารแห้งอะนะครับ
ค่ะพวกอาหารนะพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ข้าวสารอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะไม่ไม่ต้องการอะไรมากไม่อยากรบกวนก็ใช้มากมากค่ะคือคือคือเราพอเราเรา
ครับ
ถ้าช่วยตัวเองได้ก็ช่วยก่อนถ้าช่วยไม่ได้ก็คือก็จะส่วนมากก็จะมี
ครับ
ที่อยู่สัตหีบนะ เพจของรองเบียร์แล้วก็
อืม อ๋อ พี่เวียเนาะ
บอมค่ะเขาจะมาช่วยตลอด
ครับ
เอ็ม สี่ อ่ะ เอ็มสี่ไออ้นอะไรเนี้ย
อ๋อครับก็จะมาช่วยเนาะ
เขามาตลอดนะเขามาสองปีแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็ เข้ามาช่วยอีกทีนะครับยายนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ อยากให้คุณยายฝากบอกคนที่เขามาช่วยเหลือที่จะมาช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ว่าว่ายังไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาช่วยเหลือยายกับหลาน
ครับ
ขอให้บุญบารมีที่พวกคุณทำครั้งนี้จงดลบันดาลให้พวกคุณทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยขึ้นนะคะ
ครับยายครับ ครับ แล้วหนูมาอยู่ที่นี่หนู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 อยากได้อะไรกันลูก
บอกลูกลูก
ที่นอน
ไหนบอกอาป๊อปซิอยากได้อะไรลูก
ที่นอน
อยากได้ที่นอน
ครับ
ใช้กี่อัน
สอง
กี่คนลูกหนูนอนกันเขานอนกันยังไงฮะ
หนูนอนสี่คนก็สองอันอันนี้ก็อันหนึ่งหนูนอนกับยาย
ทั้งหมด สามฟูก
สามหก
ต้องการที่นอนสามฟูก
ค่ะ
แล้วก็อาหารแห้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนเรื่องแล้วเงินทองที่ใช้จ่ายกันอยู่อะครับยาย
ใช้จ่ายก็ของแม่เขา
แม่เขาทำงานอยู่
คนละสามร้อยคือค่าโรงเรียนลูกร้อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ค่าอาหารการกินของยายร้อยหนึ่งเขาเก็บไว้ร้อยหนึ่ง
ครับ อ๋อก็คือคุณแม่เนี่ยเขาก็แสดงว่าเด็กๆได้ไปโรงเรียนวันละยี่สิบบาทเหรอ
ค่ะยี่สิบบาท
ครับ ก็ไม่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 มีปัญหาอะไรมากตรงส่วนนี้เนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ก็อยากได้ที่นอนกับ
แล้วอาหาร
อาหารแห้ง เอาไหมลูก แสบไหมเราเนี่ย เอาไหม
บอกสิเอาครับ
เอาป่ะเดี๋ยวป๊อปซื้อให้เอาไหม
บอกสิลูก
เดี๋ยวซื้อให้เลยเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาลูกเอาครับเอา
เอานะ ดื้อเปล่า
ไม่
เอาเปล่า ถ้าป๊อปซื้อให้แล้วห้ามดื้อนะ ซื้อให้หนูเลยคนเดียวเลย เอาไหม
โอ้ยดีใจเลย
<laughs> เอาไหม ที่นอนสวยๆนุ่มๆเลยเอาไหม
เอาหมอเอาสิลูกเอาครับ
เอาไม่ตอบอดนะ เอาไหมครับ เอานะ เอานะ <laughs> มาเล่นเล่นวิ่งเล่นกันไหม เล่นได้ไหม มีความสุขไหมลูกอยู่ตรงเนี้ย ฮะ มีไหมลูก อือฮึ
กลัวไม่มีบ้านอยู่อย่างเดียวของนี้
ครับ